นิดหนึ่งครับว่าได้เห็นฉายาที่สื่อทำเนียบได้ตั้งหรือยังครับ
เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย
รู้สึกยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมจะไปรู้สึกไงคุณเป็นคนตั้งผมผมช่วยรู้สึกไงผมก็ไม่รู้สึกไง
ชอบไหม
ชอบไหมครับ
ทำไมจะต้องชอบทำไมจะต้องไม่ชอบ ก็ผมก็ทำงานทุกวันอยู่แล้วนะมาทำงานทุกวันทำงานให้กับประชาชนคนไทยทำงานให้กับประเทศนะครับก็ตั้งใจที่จะทำทุกคนทุกคนที่ยืนอยู่ข้างหลังผมนี่ก็ตั้งใจทุกคนที่จะทำงานให้กับส่วนรวม ให้กับให้กับประเทศชาติประชาชนได้อยู่ดีกินดีและอยู่อย่างสบายขึ้นนะครับ ซึ่งท่านนายกมันหนักมากนะท่านนายกทำงานทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ยังประชุมคุณถามทุกวัน นะ แล้วมีอะไรอีก
ไม่มีแล้วครับ
ท่านรองเรื่องเรื่องบ่อนระยองนี่มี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 รายงานข้อมูลมาไหมครับ
อะไรนะ
เรื่องการตรวจสอบบ่อนในพื้นที่จังหวัดระยองที่ที่ที่ถูกระบุว่าเป็นเป็นแหล่งในการแพร่เชื้อครับ
เขาก็ก็ทางทำตำรวจเขาดำเนินการอยู่แล้วก็บอกให้เวลาสามวันไง นะเขาก็ ดำเนินการอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทางเราทำทุกเรื่องเลยนะครับในเรื่องคนผิดในเรื่องคนที่ไม่รักษากฎหมายเนี่ยนะครับ
อย่างพื้นที่อื่นๆนี่จะจะกำชับไปยังไงไหมครับพื้นพื้นที่อื่นๆด้วยครับ
เอาก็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 ชับอยู่แล้วนะครับซึ่งคนที่ทำงานก็จะต้องดูแลเรื่องกฎหมายตัวเองที่จะต้องทำให้ถูกต้องทำตามกฎตามกฎระเบียบทั้งหมดนะครับ ตามตามกฎหมายสำคัญ
ครับขอบคุณมากครับสื่อครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับสื่อครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ